รถถอยหลังนะจ๊ะรถถอยหลังลูกค้าระวังครับ ระวังนะจ๊ะ ลูกค้าครับขอความร่วมมือหน่อยครับแป๊บนึงครับอย่าได้ของครับ
พี่คนนี้ทำงานหนัก
ลูกค้าอย่าโทษนะคะโทษนะคะมารถออกก่อนครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงอันตรายครับ โอ้ย ระวังขาครับระวังขาโอ้ย
ไม่ต้องออกมา
มันก็ขายไม่ได้หรอกแบบนี้มันอันตรายโดนขา
ไม่ใช่ว่า
อยากขายให้แต่ไม่ให้ความร่วมมือ
ไม่งั้นไม่ต้องออก
ไม่ต้องออกหรอกพี่
ไม่ได้หรอก
เขาเป็นอย่างนี้ทำอย่างนั้นเลย
เราไม่ใช่ว่าไม่อยากขายโอ้โหด่าเรา กลัวอุบัติเหตุไม่ใช่อะไร
โอ้โห
ข้างนอกญี่ปุ่นไม่มีไง
ต่อยตีกันแล้วมั้ง
ไม่ต้องนะ
พี่ต้องจัดระเบียบก่อนเถอะ
จัดไม่ได้หรอครับ